อดัมฟาร์มกวางสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ สี่ พฤศจิกายน หกแปด ค่ะพี่น้องค่ะ พามาชมกวางอีกแล้วจ้า <laughs> สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ที่อยู่ยังต่างประเทศนะคะ ความสุขของคนเลี้ยงกวาง อี พี ที่ สิบหก จ้า มาแล้วมาแล้ว <laughs> ตอนเช้าค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ วิวด้านนู้นจะเป็นภูเขาเลยค่ะพี่น้อง งามอยู่ได้จ้ะ ค่ะ เอ๊ะ ไหนตัวไหนที่ร้องเสียงดังโอกโอกเหมือนวัวลูก มีตัวหนึ่งห้องโอกจังสิครับพี่น้อง บ่ได้อิ่วอิ่วคือหมู ไหนคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่อสิให้แล้วอย่าเพิ่งออกไป พ่อสิให้ ตะเอตะเอ เบิ่งพี่น้อง ป้าดตีโทตีโทตีถังพี่น้องเบิ่ง นี่ สิบเอ็ดหน่วย เฮ้ย ตีได้บ่ ฝัก เขาฝักอยู่ด้วยค่ะแต่ว่าอีกากะหลายแหม จักสิได้บ่บุรอบนี้ ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดน ความสุขของคนเลี้ยงกวาง อี พี ที่สิบหกแล้วนะคะ เออ เออ ไงลูก เอออะตอม อะตอมปูเป้ตัวนี้ปูเป้ดูที่ขานะ นี่ค่ะ ปูเป้คนนี้ ปูเป้ไม่ได้มัวนิ่มนะ ปูเป้ปูเป้ยอมให้จับ ยอมให้จับได้นะคะคนช่วย มีคนมาบ้าง คนช่วย พี่น้องคะพี่น้องท่านใดที่บ้านได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามกดหมากกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็พี่น้องท่านใดที่เอ่อกดติดตาม TikTok TikTok ช่องอดัมฟาร์มกวางนะคะ รบกวนเข้าไปกด ติดตามให้ใหม่ด้วยนะคะ ในชื่อช่องอดัมฟาร์มกวางเหมือนเดิม แต่ว่า ช่องเก่าปลิวค่ะ <laughs> TikTok อดัมฟาร์มกวางนะคะ มันบ่แม่นปลิวดอกจ้าโทรศัพท์มัน เครื่องเก่ามันพังไหมค่ะ เปิดบ่ได้เลย มันก็เลย เฮ็ดใหม่แล้วซื้อเครื่องใหม่แล้วก็บ่ได้ช่องเก่ามาจ้ะ บ่ได้ไอ้ ช่อง TikTok เก่ามา ได้ TikTok ช่องใหม่ทำใหม่เริ่มใหม่หมดเลยนะคะ <laughs> อิ้วอิ้วเดี๋ยวเช็คสต็อกก่อนทั้งหมดมียี่สิบห้าตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหก สองยี่สิบสามนี่ นับแต่ยี่สิบสามจะได้นับใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่า <laughs> ยี่สิบสี่ค่ะ พรุ่งนี้ลอยกระทงแล้ว สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายจ้า ทุกท่านทุกท่านเลย จะไปลอยที่กระทงที่ไหนกันเนาะ นะคะ อันนี้คือเมื่อมื้อเช้านี่กะได้กินอาหารเม็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ หัวอาหาร รอหัวอาหาร ไม่ใช่รอหัวอาหาร รอกล้วย แล้วก็รอ หญ้า รอกล้วยแล้วก็รอหญ้านะคะ ตาเอ๋ ตัวเล็ก ตัวเล็กของแม่ ตัวเล็กของยาย <laughs> ชื่ออะไรเราน่ะฮะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ นับยังไม่ครบยี่สิบห้าต้องนับใหม่อะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบห้าแล้ว โอเคค่ะ <laughs> พี่น้องรับชมจากทางไหนบ้าง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ <laughs> คอมเมนต์มาพูดคุยกัน ความสุขของคนเลี้ยงกวาง ก็คือการเห็นกวาง สุขภาพแข็งแรง สดชื่นแจ่มใสนะคะ ย่างวนไปใส่ละลูกเอ้ย เขากวางนี่ได้ เมื่อวันที่ยี่สิบห้านะครบสองเดือนเนาะค่ะ เขาอินดี้ ยาวขนาดนี้ เมื่อวันที่ยี่สิบห้าครบสองเดือน วันนี้วันที่สี่ก็คือสิบ เจ็ดสิบวัน นี่คือเขากวางเจ็ดสิบวันค่ะ พี่น้องค่ะ เขาอินดี้เจ็ดสิบวัน นั่นเนี่ยไก่ไก่เขามาอัน ไก่เขามากกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เอาให้ได้นะลูกนะ รอบนี้นะ อยากได้ลูกไก่จ้า ขาเตี้ยๆอะไรเธอ เอาตะหมูกมาทำอะไรฮะ เอาตะหมูกมาทำอะไรกัน <laughs> บางโตกะ ยอมให้จับจ้าบางโตกะบ่ยอมให้จับค่ะพี่น้องค่ะ ระยะเวลาการเลี้ยงการให้ความเขาเรียกว่าอะไรสนิท แบบใกล้ชิดกับมีผลต่อการ ต่อความเชื่องนะคะ เอพิวติดสัตว์แล้วค่ะ เอพิวสิบแปดเดือนเต็มนะคะ เอพิวเกิดสิบเจ็ดเมษายนหกเจ็ดนะคะเมื่อกี้ เมษาหกเจ็ดเดือนนี้เดือนอะไร พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา สิบแปดเดือนกว่านะคะ จ้า
สวัสดีครับ มาแล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ